สวัสดีครับ พบกับคุณอาพาไปนะครับ หลังจากที่กระทรวงการคลังครับได้เปิดให้เช็คสิทธิ์ของผู้ที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นมานะครับผมก็ปรากฏว่ามีพี่น้องประชาชนหลายรายนะครับผมที่ได้รับสิทธิ์นะครับเข้าไปตรวจสิทธิ์และได้รับสิทธิ์ผ่านเว็บไซต์นะครับผมหรือว่าไปที่อำเภอ หรือว่าไปที่หน่วยงานของรัฐนะครับผมอย่างเช่นออมสิน กรุงไทยธกสเพื่อเช็คสิทธิ์แล้วก็ได้รับสิทธิ์นั้นก็ บุคคลที่ได้รับสิทธิ์แล้วนะครับผม จะต้องไปยืนยันตัวตนนะครับผมที่3ธนาคารก็คือ 1 ออมสิน 2 กรุงไทยแล้วก็ 3 ธกส ซึ่งพี่น้องก็จะทราบดีอยู่แล้ว แล้วก็สำหรับใครที่นะครับ มีความพิการเป็นผู้สูงอายุหรือว่าเป็นผู้ป่วยนอนติดเตียงไม่สามารถที่จะไปยืนยันตัวตนด้วยตนเองได้นะครับผมจะต้องนะครับมีใบมอบอำนาจนะครับให้คนไปเช็คสิทธิ์แล้วก็ไป ยืนยันสิทธิ์นั้นแทนด้วยนะครับผมโดยที่ ใบมอบอำนาจนั้นนะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ในเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วผมก็จะนำลิงก์นะครับผมมาแปะไว้ที่คอมเมนต์ในคลิปนี้ด้วยนะครับซึ่ง ผู้ที่จะมอบให้คนอื่นไปยืนยันตัวตนให้นะครับผมจะต้องถ่ายสำเนาบัตรประชาชนเซ็นในใบคำขอแล้วก็ มีบัตรประชาชนของผู้รับสิทธิ์ด้วยแล้วก็รวมถึงบัตรตัวจริงของผู้ที่จะมอบสิทธิ์และผู้รับสิทธิ์นะครับผมนำไปให้หมดนะครับเพราะว่าเราจะได้ไม่เสียเวลานะครับคนที่ไปยืนยันตัวตนแทนก็จะได้ทำได้อย่างสะดวกซึ่งในตอนนี้เองเนี่ยจากเท่าที่ผ่านธนาคารต่างๆมานะครับปรากฏว่าคนก็เริ่มที่จะไปยืนยันตัวตนแล้วพอสมมากพอสมควรนะครับผมซึ่งถ้าใครนะครับผมที่ได้รับสิทธิ์แล้วก็ เช็คสิทธิ์แล้วเรา ไปยืนยันทันในวันที่ 26 นะครับมีนาคม 2566 ก็จะเป็นผู้ที่ได้รับ สิทธิ์ตั้งแต่แรก ครั้งแรกนะครับผมใน วันที่ 1 เมษายน 2566 ซึ่งณตอนนี้เองก็คือทุกคนที่ต้องไปยืนยันรับสิทธิ์นะครับจะต้องผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนกับบัญชีธนาคารใดก็ได้นะครับผมเพื่อจะ รองรับในเงินที่จะไหลเข้ามาผ่านเลขพร้อมเพย์บัตรประชาชน จากตรงนี้เองก็มีหลายคนนะครับผมที่ไม่ผ่านการ ได้รับสิทธิ์ในรอบนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในการได้รับสิทธิ์ในรอบนี้เนี่ยเขาเอาข้อมูลของเรานะครับบวกกับข้อมูลของครอบครัวใครจดทะเบียนมีลูกไม่เกิน18ปีนะครับผมก็จะโดนคิดเหมารวมหมดนะครับผมเอา ทรัพย์สินรายได้แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆ มาเวทกันนะครับผมซึ่งจากการที่ได้เช็คให้ประชาชนนะครับผมก็ปรากฏว่า มีหลายรายนะครับที่ ทรัพย์สินเกินนะครับมีทรัพย์สินเกิน มีเงินมากกว่า 100,000 บาทนะครับผมแล้วก็ มีอสังหาริมทรัพย์ที่ครอบครองนะครับผมถ้าเป็นบ้านที่อยู่อาศัยเกิน 25 ตารางวา 25 ตารางวาผมให้คร่าวๆก็คือคล้ายๆกับ ทาวน์เฮาส์เล็กๆที่ 1 25 ตารางวา ถ้าเรา หรือสามีหรือภรรยาครอบครองนะครับที่จดทะเบียนสมรสกันนะครอบครองมากกว่านั้นนะครับผมอันนี้ก็ไม่ผ่านรับสิทธิ์แล้วล่ะครับหรือว่ามีที่ดินทำกินนะครับผมเกินกว่า 10 ไร่นะครับผมซึ่ง สิ่งเหล่านี้เองเนี่ยถ้าเผื่อเราเอง หมายถึงว่าดูแล้วว่าเราไม่ได้มีสิ่งนั้นเราก็ไปสามารถไปอุทธรณ์ได้ใน 7 ที่ดังนี้ครับนะครับก็คือออมสิน ธกส.กรุงไทยนะครับสำนักงานเขต ที่ว่าการอำเภอแล้วก็คลังจังหวัดนะครับผมสามารถไปยื่นอุทธรณ์ได้ซึ่งมันก็จะซับซ้อนลงไปอีกถ้าเผื่อ บุคคลเหล่านี้นะครับผมเขาเองไม่ได้เป็นคนที่สามารถไปได้เราก็ต้องไปโหลดนะครับผม แบบนะครับผมมอบใบมอบอำนาจในการที่จะไปอุทธรณ์อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้เองก็ถามว่าในรอบนี้ก็เป็นการเป็นคนจนก็ค่อนข้างยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเผื่อเราเป็นคนที่ลำบากจริงๆเราดำเนินการเหล่านี้อุทธรณ์ซะมันก็จะทำให้เราได้รับสิทธิ์นั้นกลับคืนมาสำหรับคนที่อุทธรณ์นั้นนะครับผมถ้าเผื่อได้รับสิทธิ์นะครับผมจะอุทธรณ์ได้ถึงแค่ หมายถึงว่าเปิดโอกาสให้อุทธรณ์ได้ถึง 31 พฤษภาคมซึ่งจะประกาศเดือน 30 มิถุนายนนะครับผมแล้วก็สามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ 1 กรกฎาคมครับสำหรับวันนี้ก็มาสรุปเอาสั้นๆก่อนนะครับสำหรับคนที่จะ ไปยืนยันตัวตนหรือไปอุทธรณ์นะครับผมว่าจะต้องทำอะไรบ้างนะครับผมยังไงฝากติดตามช่องคุณอาพาไปที่จะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะนำมาบอกกันแบบนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ